ว้าว ใช่ มีขาย มีน้องร้องเพลงด้วยครับ เราแวะมาอุดหนุนข้าวหมกไก่
รวมกันไว้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พาเห็นมาเห็นถนนคนเดินปะ ตลาดชื่ออะไรอะ ตลาดสราญยามเย็น บ้านโป่งนะจ๊ะ ริมน้ำบ้านโป่งจ้า วันนี้พามาถึงนี้เป็นเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน เราเลยมาโป่งเฟส เทศกาลบอลลูนที่บอลลูนมันไม่กลาง เรารอไม่ได้เราเลยมาตลาดริมน้ำต่อ หุยดูคึกคักมากเลยอ่ะ แต่ก็ลุ้นนะ เพราะว่าบรรยากาศฟ้ามันครึ้มมากเลย เดินเลยแป๊บหนึ่งใจเย็น อืม จริงๆมานี่ก็มามาจอดตรงที่ตลาดเทศบาลเก่า เมื่อกี้ไม่ใช่เทศบาลเก่าดีตลาดเทศบาลเลยแหละ นี่กล้วยขนมเกาหลีโฮต็อก เดี๋ยวตอนขากลับเดินเดินซ้ายก่อนเนาะค่ะกลับเดินขวา เออ ใช่ อันนี้เป็นเดินเข้ามาเนี่ยตรงกลางเป็นถนนอย่างนี้นะคะ ถูกไหมคะที่เห็นจากมุมสูงเมื่อกี้ เป็นเลือกทางซ้ายมือเป็นก่อน เก็บเก็บเป็นด่านๆไปเพราะว่าจอดรถทางนี้ ต้องเดินกลับทางนี้อีกซูเฟร่ มันมีซูเฟร่ด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่นี่ฉันอยู่บ้านโป่งหรือฉันอยู่ที่อะไรเนี่ย โอ้โห เป็นที่ถูกใจมากว่าดูบราวนี่สิบบาทเองอ่ะ
เมื่อเริ่มมีความรักโลกนี้คือวิมาน
อืม อืม
ครั้น
อุ้ย คนเดินเยอะนะคะ นี่อะไรอ่ะมันไส้ทอด อืม ใช่ อุ้ยคนเดินเยอะ feel เหมือนตลาดริมน้ำ จริงต้องต้องเรียกว่าอะไรอ่ะวันจริงๆต้องเรียกว่าเป็นตลาดถนนคนเดิน นะ feel ถนนคนเดิน แต่จริงๆเขาเรียกกันว่าตลาดริมน้ำชื่อสราญยามเย็น คุณแล้วร่มเป็นสีๆถ้ามองจากตรงนี้สวยด้วยแล้วข้างหน้าน่ะเห็นเป็นศาลเจ้าค่ะ โอ้ยสาธุให้เดินเสร็จก่อนอย่าตกน้ำฝนนะอืม โอ้ย เท่าที่หามาในทาง Google นะ เขาบอกว่าตลาดเนี่ยเปิดตลอด เปิดสี่โมงถึงประมาณสามทุ่ม แต่ว่าถ้าจะคึกคักก็น่าจะเสาร์อาทิตย์นะอ้วนเนาะ ถ้าจะคึกคักก็ต้องเสาร์อาทิตย์แหละ เดาล้วนๆเลย เดาล้วนๆ มีขายหมดค่ะตามสไตล์ของวัยรุ่น เนาะชิคชิคคูคู ของกินเสื้อผ้า เนี่ยดูดิ อุ้ยตอนนี้ลมสบายนะเพราะว่าลมโฟ เดี๋ยวให้ดูเมฆก่อนนั่นน่ะเมฆตึ๊บตือ แต่ไม่เป็นไร ขอให้เราได้เดินวนไปวนกลับก่อนพอ นี่มีกระท้อน อุ้ยมาถึงบ้านโป่งเราไปกินลอดช่องวัดเจดกัน เฮ้ยเขาก็มีคนเดินแบบหนาแน่นมากเลยนะคือมันแหล่งของวัยรุ่นอ่ะ คือความสดใสว่าไก่ใต้น้ำมันมีน้ำพริกแล้วมีเป็นแบบคุณป้าทำดิ โอ้
นี่ปลา
ฮะ
ปลามง
ปลามง ปลามงคืออะไร อ๋อเหรอ ปลาร้าสิบบาทเองอ่ะ เฮ้ย อย่าตกนะฝนอ่ะ เนาะ ส้มตำพ่วงข้างไก่ย่างบางตาล แล้วก็น้ำโบราณ อืม ใช่มีโตเกียว ไข่ตุ๋นทรงเครื่องดูเขาทำเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องต่างหาก
มีหม้อนึ่งเหรอมันเป็นหม้อ
โอ้ มีขายถั่ว ยาวอ่ะ ตอนแรกดูเหมือนจะไม่ยาวเนอะเนาะอืม ถึงศาลเจ้าแล้วจ้าอืม แต่เมื่อกี้แบบตื่นเต้นตรงมีซูเฟล่อ่ะโอ้ยตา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 ย มีตักปลาด้วยนี่เขารออะไรกันคะมาดูเบอร์เกอร์ ดูมีสมาชิกยืนรอหุยเท่ เนี่ยชามะนาวอ้วนเอาน้ำมาน้ำมาล่ะ โอ้ยอันนี้เป็น ลาบูบูลาบูบูอ้วน อืม พนิสันเจ้าอะไรอ่ะ ตรงนี้ไม่เป็นระบายสีนะคะ เดินไปกันไปเรื่อยๆนะมันเป็นเหมือน virtual walking นะแล้วก็เดินเสมือนจริงไงศาลเจ้าแม่บ้านโป่ง มีอยู่หน้าศาลด้วยดูกระเป๋าผ้าเลยน่ารักค่ะ โอ้ น่ารักจังเลยมีเด็กร้องนะคะปลูกผักออร์แกนิกด้วย มีลูกชุบค่ะ ยาวมาก มีหางหมูจริงๆว่าสักวันหนึ่งว่าจะลองหางหมูเนี่ยนะไม่เคยลอง หรอ ผ่านมากี่แฟร์กี่ตลาดกี่อะไรแล้วไม่เคยซื้อสักทีหางหมูเนี่ย มันหมาละห้าบาทเองอ่ะ คือน้ำลายเอื้อกๆเลยหมาละห้าบาทราดหน้านี่ยี่สิบบาทอะ วันละหน้ายี่สิบบาทอะเออ อุ้ยแต่จริงๆตรงนี้น่าจะสวยอะ
ป่า
จะเดินเบียดดิฉันทำไม
หลบเด็ก
อ๋อเหรอ สาคูไส้หมู เกล็ดหิมะเป็นน้ำส้มคั้นสดๆอ่ะ มันคะมันมีริมน้ำตรงนู้นด้วยอ่ะ เพราะเราจะเดินยังไงวะเอ๊ะกระเพาะปลา
ตรงไหน
สามนี่มีริมน้ำตรงนู้นอีก
น่าเป็นเสื้อผ้า
เออ
ใบกระดินตรงนี้ใบกระดิน
ใช่ โอ้โห เป็นแหล่งแบบคนชิคๆชิวคูมาไก่ ว่านเห็ดทอด
เราปั่นทำไม
บางแผงยังว่างอยู่นะ อะไรอะเกี๊ยวต้ม ตรงนู้นมี
แต่เกี๊ยวนี่ไปทุกที่เลยเกี๊ยว
ฮะเรียกว่าข้าวหมกไก่ว่าลองบ้าง เป็นคุณยายอย่างนี้เลยต้องอร่อยแน่นอน
เออมีหมาล่า
โอ้ยจะสุดแล้วจะสุดแล้ว อันนี้อะไรครับนี่อะไรว่าเบอร์เกอร์ เออ แต่ว่าไข่เต่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะมีทุกตลาดนี่ก๋วยเตี๋ยวมันลอย ไปกะเพรา อ๋อแต่ว่ามันลอยก็คือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำมันลอยลอยนี่ไงไอ้กูบอกว่าลูกชิ้นปั้นสดเจ้านี้อร่อยอ้วน เนี่ย เขามาซื้อที่นี่ไงเขาเลยบอกว่าอร่อย ดิฉันบอกว่าดิฉันก็ไปงานไหนเขาก็มีปั้นสดนะเดี๋ยวนี้เขากำลังฮิต อันนี้ลาบทอดปลาส้มชุบแป้งทอด มีน้ำอ้อยอ้าวสุดแล้ว สุดแล้วค่ะเมื่อกี้เราเจอน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรซ์ในงาน โป่งเฟสเราไม่ได้ซื้อ สุดละ ตรงนี้ก็เป็นทางที่ทุกคนมาจอดมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็เดินเดี๋ยวไปชแวบริมน้ำแป๊บหนึ่งเนี่ยอ้วน ไอเดียดีมากเลยค่ะอยู่ที่นี่ให้มา นี่มีออกกำลังกายริมน้ำนี่มาดู แม่น้ำบ้านโป่งพามาดูนิดนึง ยามเย็น โอ้โห ว้าว ลมเย็นดีค่ะ โอ้โหแสงสวยด้วย
น้ำไม่กรอง
อ้าวไม่หรอไม่ใช่แม่น้ำบ้านโป่งเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> เอาแหละแม่น้ำแม่กลองที่ไหลผ่านบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มีคนไปตกปลาตอนเย็นๆตรงนู้นด้วยนะ เห็นปะนู้น
ไม่กรองไหลมาจากกาญ
แล้วจริงๆเนี่ยค่ะดูจากตรงเนี้ยตรงริมริมขอบขอบน้ำตรงเนี้ยก็คือขายเสื้อผ้าด้วย แต่เมื่อกี้เป็นเดินมาเส้นตรงนั้นแล้วก็ไปซูมแต่ด้านซ้ายของมือของเป็นอย่างเดียว แต่ตอนกลับอ่ะเราก็ต้องซูมทางขวามาขวามือก็คือจะด้านซ้ายมือของทุกคนนั่นแหละ ปะว่าลุยกลับ จุดหนึ่งที่มาตอนนี้ก็คือห่วงฝนเหมือนกันนะต้องรีบสับนิดนึง เพราะถ้าฝนตกคือจบเลยร่มก็ไม่ได้มาหมวกก็ไม่มี ตรงนั้นก็เป็นเหมือนบ้านโป่งอะว่าเป็นความเป็นบ้านโป่งแบบชุมชนอะเฮ้ยเก๋อะ
ไม่มันเป็นตลาดอยู่แล้ว
เนาะอันนี้ตัวเมืองบ้านโป่งไงเออ นี่ค่ะเราเดินขากลับแล้วก็จะเป็นซ้ายมือของวิน อืม เฮ้ยเอ้ย ว่ารู้สึกเหมือนฝนไหลป่ะวะ
ไม่
<laughs>
ก็เอามะพร้าว
เออ ไหนมะพร้าวปั่นอยู่ไหนอ๋อเหรอ เลือกไข่กระเป๋าเครื่องจักสานอะ สวยๆอะวะดูดิ กระเป๋าเครื่องจักสานสวยๆต้นถั่วแปบขนมต้มมะพร้าวอ่อน คือคือบรรยากาศนี่ดีมากเลยนะอ้วนแต่ถ้าฝนตกนี่คือจบเลยนี่แกงอะไรอ่ะแกงเขียวหวานอะ น่ากินป่ะ มีน้องร้องเพลงด้วยครับอืม ที่เห็นหมาล่านี่คนจะรอเยอะมากเลย ว่าหมาล่าเขาขายเขาขายเลทกันห้าบาทหมดเลยอ่ะ แล้วคนรอเยอะมากอันนี้ก็แต่แห้งโบราณ หญิงย่ายี่สิบบาท ไก่ทอดยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไก่ทอดภาคกลางอ้วน จะบอกให้ว่าเราอ่ะสายอะไรเราสายกินไง ไหนมะพร้าวอ้วนอยู่ไหนอ่ะ ไหนมะพร้าวอ้วนอยู่ไหน เอ้า เอาอะไรเอา เราแวะมาอุดหนุนข้าวหมกไก่นะครับอืมไป ข้าวหมกไก่ของคุณยายจะหมดหม้อแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตามมาเลยข้าวหมกไก่ด้วยแต่แวะ แวะอะไรช่วยสะกิดดิฉันหน่อยได้ไหมคะดิฉันเดิน
บอกข้าวหมกไก่
ดิฉันเดินเก้อไปทางนู้นค่ะ
แต่เมื่อกี้ฉันไป
เออ เหรอ feel เหมือนถนนคนเดินได้เลยนะ ฮะมีทำเล็บเจลด้วย
ที่เราเดินข้างทะเลข้างน้ำหมดเลย
ไหม ไม่ได้เดินเดินทางนู้น
นี่หมายถึงว่าเราเคยเดินที่ไหน
ที่ประจวบไง
ไม่ใช่
ฮะไม่ใช่ประจวบเหรอ
ข้างน้ำแม่น้ำเลย
ดูขนมเนี่ยนะกินไอเคฟอะไอเคฟผลไม้อะ เฮ้ยบางครั้งก็ดู
ลพบุรีนครสวรรค์นครสวรรค์
feel เหมือนกับคนรุ่นใหม่นะอ้วนนะคนรุ่นใหม่มาทำขายอะ ก็จะได้ไอเดียของขนมแบบแปลกๆเก๋ๆอะ ไม่ค่อยเห็น อ่ะไข่นกกระทา เฮ้ย ยำแหนมอ้วน อ้วนกุ้งอบปะวะกุ้งอบ เมื่อกี้เจอกุ้งอบตรงไหนวะเจ้าหนึ่ง เมื่อกี้เจอไปเจ้าหนึ่งแล้วต้องอบเอาหรอ
มีครับ ยี่สิบบาทยี่สิบห้า
เออ
แต่นั่นถ้วยเล็ก
ใช่ เฮ้ยอันนี้อะไรอะภูผาย่างให้เอาสิ ส้มตำยำปากบาน อ๋อ เขาจะฟีลเป็นบางร้านนะอ้วนเนาะบางร้านที่คนจะเยอะ แล้วบางร้านที่แบบว่าคนก็บางตาหรือ ต้องเจอเนื้อคู่กันจริงอ่ะนี่กล่องละสามสิบบาทเองอ้วนข้าวเหนียวมะม่วง มันก็ซื้อน้ำตาลสดแทนดิ คือเต้าหู้นมสด
ไม่เอา
ไม่เอาเอ๊ะเอ๊ะฝั่งนู้นเมื่อกี้ก็เจอไก่ย่างบางตาลนี่ก็เจออีก
เจ้าเดียว
อ๋อไอ้ตรงนู้นไอ้ตึกนั้นเขียนว่าเทศบาลบ้านโป่งอ้วนตึกนั้นอะ
มาประจักษ์คม
เออตึกนั้นเขียนเทศบาลบ้านโป่งไว้ อันนี้มันฝรั่งชุบเขย่า มันมีไข่ผลไม้ว่านะปะ ไปดูข้าวซอยดิ
ซอย
เมืองวา
ซื้อข้าวหมกไปแล้ว
นี่ข้าวคลุกกะปิป่ะ
ใช่
นี่ดูน่ากินอ่ะ ซื้อไว้วันพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้อ่ะกินอะไรอ่ะ
ที่ออกมานอกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ไปตลาดอะไร
ตลาดอะไร
ตลาดเช้า
<laughs> โม <laughs> มีจอปูด้วย
ประจำปีที่เดือนอาทิตย์ที่แล้วก็อย่างนี้
โอ้นี่ไงปลามันแกงปลาต้มเค็มเฮ้ยเฮ้ยหน่อไม้จีนอ่ะเอาหน่อยได้ไหม อืม เอาหน่อไม้จีนถุงนึงค่ะ
อะไรนะหน่อไม้จีน
ใช่ค่ะอืม
แล้วอะไรอีกอะลูกแกงหอยขมก็มีนะ
เอาต้มยำขาหมูค่ะ
ค่ะ
เอาสองอัน
ที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะลูก
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือเขาเรียกว่าเป็นถนนคนเดินหรือไปตลาดริมน้ำค่ะ
ตลาดริมน้ำ
โอเค
เท่าไหร่ครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะ เป็นตลาดริมน้ำที่มีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าคนจะได้เยอะไงแล้วแม่ค้าพ่อค้าก็จะได้ขายได้เพราะว่ามีแค่สามวันเนาะคนก็จะได้เดินเยอะๆเจอหม่าล่าไปแล้วเจอชาบูด้วย เพราะเดี๋ยวนี้น้ำเลมอนเนี้ยเยอะนะอ้วนเนาะ ดูไข่หมึกดิไข่หมึก โอ้ยภาวนาแย่ฝนจะตกเลยจ้า โอ้ยขนมเบื้อง
ถั่ว
อืม
มะม่วงหิน
ถั่วอะไรอ่ะอ๋อไม่มะม่วง
มะม่วงหินมะม่วงหิน แต่เหมือนเหมือน feel เหมือน
อืม
ที่หวานเหมือนข้าวเอง
อันนี้เลยไข่เป็นขวดน่ารักอ่ะ อืม กะเพรายี่สิบบาทล้นมาก
นี่รอยไหม้รอยไหม้
เออ เนยกรอบเมื่อกี้กะเพรายี่สิบบาทน่ากินมากมันเยอะอ่ะเออ
อืม
อันนี้เป็นเคฟเย็นมั้งคะ อ้วนเอาอะไรอีกอะอ้วนอะ
ไม่มีแล้ว
อ้าว เหรอ
ไม่มีน้ำอ่ะปั่นมีน้ำเดียว
ไม่ได้เล็งอะไรแล้วเหรอ อันนี้เดินวนไปวนมาใช้เวลาไม่นาน ถ้าจะจะหาของกินก็คือตัดสินใจซื้อหรือจะเดินวนเอาวนสักสามรอบก่อนก็ได้ <laughs> ให้แบบแม่แม่ค้าพ่อค้ารู้สึกว่าอุ้ยมีคนมาเดินชื่นใจ บางข้อบางอย่างก็ต้องตัดสินใจเนาะไม่ได้เห็นกับแป๊บเดียวเราซื้อเนาะ นี่ครับ มันมีออกแนวแบบมารถมาเปิดท้ายด้วย จริงๆอะอยู่ริมน้ำอะเขาก็ต้องฟีลว่าเย็นๆนะจริงๆก็เย็นนั่นแหละแต่เป็นว่าเหมือนฝนเขาจะใกล้ตกป่ะมันอ้าวๆหน่อยสำหรับพี่นะ โหก็เป็นแหล่งของวัยรุ่นบ้านโป่งอะเนาะมาเดิน ไก่เกาหลีอืม เป็นแหล่งที่แบบ วัยรุ่นที่อยู่ละแวกเนี้ยมาเที่ยวมาเล่นรู้นะไอ้อะไรชีส ชีสทอดเออ นี่ไงเอานี่ไงน้ำไป เปล่านี่น้ำส้มคั้นน้ำปั่นเอาป่ะ แล้วดูมีตัวดูดด้วยตัวดูดรถไว้มอด้วยอ้วน <laughs> เฮ้ยเก๋อะ
อืม ต้องเด็ก
ใช่แต่มันรถไว้มอนะโอ้ ดูดิน่ากินทุกอย่าง แต่ว่าละแวกแถวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะเนาะ แถวนี้เราไม่ค่อยเห็นคนต่างชาติว่ะนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเออ
มี
เห็นไหม
เจอน้ำปั่น
ไหนไป ว่าเอาอะไรนี่ไงน้ำมะพร้าวปั่น อืม แวะซื้อน้ำมะพร้าวปั่นแล้วก็เดินต่อ ต่อไปไหนจ๊ะต่อไปที่จอดรถจ้ะ คือบรรยากาศมันมิมเมเนาะว่าฝนจะตกไปตกวันนี้เขาก็จะทำขาย เออนี่ไงมันเหมือนอันอันมันเหมือนไทไทยากิอะไทปันยากิเออ
เออ มันเป็นพวกพุทธา
นี่ขายพิซซ่า ใช่ครับเออนี่เป็นเหมือน feel
ชักสามล้อ
เออ มันเหมือน feel food truck อะ น่ารักก็ดูนี่เป็นนมหมีน่ากินจะตายอ้วนดูดิเออ อันนี้สดใสอะไร เขาขายเป็นข้าวมันไก่ต้มอ้วนข้าวมันจัมโบ้อุ้ยเขาแต่งร้านสวยเอ้ยแต่งรถสวย อ่ะมาถึงแล้วจบแล้วนะมีกำลังจะเดินกลับไปที่สวนสาธารณะที่ที่เป็นจุดเครื่องเล่นของเขานะที่ให้เด็กเล่นเล่นฟรีแหละว่านี่มีอโวด้วย <laughs> ไม่เอาเออ เอาไปแล้ว วันนี้ถือว่ามาวันเดียวได้หลายงานนะ จบจากงานโป่งเฟสแล้วอ่ะก็เลยมาเที่ยว ตลาดสราญยามเย็น feel เหมือนถนนคนเดินนั่นแหละแต่เขาเรียกว่าตลาดริมน้ำมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะใครผ่านมาละแวกนี้มาเที่ยวมาค้างบ้านโป่งอ่ะมาเที่ยวได้ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ แล้วก็กรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอทีถัดไปบินจะไปลุยถิ่นไหนจังหวัดไหนงานไหนแฟร์ไหนงานวัดที่ไหน ตลาดสดที่ไหน ตลาดเย็นตลาดเช้าที่ไหนแล้วก็คอยติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ